มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ บอกเลยนะคะว่าท่านนี้นะคะเป็น อดีตนะคะ เคยประวัติการทำงานเนาะในด้านของเป็นครูอัตราจ้างนะคะ โรงเรียนเอกชนจังหวัดสตูลนะคะ ทำธุรกิจติวเตอร์ร่วม 15 ปี และทำธุรกิจเครือข่าย 8 ปีนะคะ ปัจจุบันนะคะ ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจติวเตอร์นรดาติวเตอร์จังหวัดสตูลนะคะ เป็นนักธุรกิจอิสระ และเป็นนักการตลาดของแอปพลิเคชัน moomall วันนี้นะคะ ท่านจะมาส่งต่อบอกต่อนะคะ ว่าทำไมท่านถึงเลือกที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจ moomall นะคะ กดหัวใจรัวๆให้ครูยาพาปังหรือคุณนรดาทองศรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโค้ชมินนี่มากๆเลยค่ะ MC ที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ ก็ขอหัวใจรัวๆตอบกลับไปให้กับโค้ชมินนี่ด้วยเช่นกันนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ส่งต่อพลังให้กับวิทยากรได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูยานรดาทองศรีนะคะ อยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ แล้วก็เหมือนที่โค้ชมินนี่ได้เกริ่นไปเลยนะคะ ก็คือครูยาเนี่ยก็คือปัจจุบันนะคะก็คือทำธุรกิจติวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจอิสระด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นนักการตลาดให้กับแอปพลิเคชัน moomall นะคะ เหมือนกับผู้นำทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้เลยนะคะ ได้ยินเสียงคุณยาชัดเจนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หัวใจมารัวมากเลยนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าคุณยายจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ฟังบรรยายจากโค้ชแม็กนะคะ อยากจะบอกว่าโค้ชแม็กนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบเป็น my idol นะคะ เป็นคนที่แบบวันที่ครูยาได้เข้ามารู้จักกับแอปพลิเคชัน moomall นะคะ ก็ได้ฟังคลิปวิดีโอนะคะ ที่โค้ชแม็กเนี่ยได้อัพลงโซเชียลต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่แบบทำให้ยาเนี่ยตัดสินใจเข้ามาทำอีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นเพราะว่า ความสุดยอดนะคะ ใครเห็นด้วยมากๆเลยว่าโค้ชแม็กบรรยายได้ยอดเยี่ยมมากๆ กดดีเยี่ยมมาให้ยาในห้องแชทหน่อยค่ะ ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ยาขออนุญาตที่จะ บอกก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงทำติวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน moomall ได้ยังไงนะคะ ก็ยานะคะจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะ จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ หรือว่าไบโอเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็พอจบมาเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่า ยาเนี่ยค่ะไม่ได้เรียนครูมานะคะ แต่พอจบมาปุ๊บเนี่ยก็คือมาเจอว่ากลับมาบ้านปุ๊บนะคะ น้องชายอยู่ป.4 นะคะ ตอนนั้นเขาแบบเป็นน้องคนสุดท้องเลยนะคะ แล้วก็อายุค่อนข้างที่จะห่างจากพี่ๆนะคะ ก็ มีเพื่อนอยู่39คนในห้องอะค่ะแต่น้องชายคนเนี้ยเขาแบบได้ที่38อะค่ะคือแบบช็อกมากนะคะเพราะว่าพี่ๆเนี่ยค่อนข้างที่แบบเรียนหนังสือเนี่ยก็คือไม่เคยอยู่ในอันดับเพื่อนอยู่อันดับต้นๆของห้องเนี่ยไม่เคย ต่ำกว่าเลข5เลยเนาะก็คือ1 2 3เนี่ยคือพี่ๆทั้ง4คนอะเป็นแบบนี้หมดเลยแต่พอมาเจอน้องคนสุดท้องค่ะได้ที่39ก็คือทั้งบ้านเนี่ยช็อกมากโดยเฉพาะยานะคะก็คือรู้สึกแบบช็อกมากๆเลยเพราะว่าเราเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยกลับมาปุ๊บเจอน้องแบบ นี้ค่ะคือสงสารแล้วก็ทำให้ยาเนี่ยก็คือสอนน้องนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจทำงานที่อื่นนะคะก็กลับมาอยู่ที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็มาสอนน้องนะคะแต่รู้ไหมคะทุกท่านพอยาได้สอนน้องนะคะจากน้องได้ที่38เนี่ยเกือบรองสุดท้ายของห้องเนี่ยน้องก็ขยับมาเป็นที่4ของห้องเนี่ยค่ะก็คือเป็นเหตุผลทำให้มีแบบผู้ปกครองนะคะมีเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในห้องของน้องชายเนี่ยเขามาขอเรียนด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ยาเนี่ยต้องไปเรียนครูเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ไปเรียนครูก็คือจบหลักสูตรการสอนนะคะที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะแล้วก็พอเรียนครูมาจบปุ๊บเนี่ยยาก็ต้องแบบขอใบประกอบวิชาชีพครูนะคะก็เลยต้องไปหาประสบการณ์ในการสอนเนี่ยในโรงเรียนนะคะตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่แบบไปเลือกโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ในจังหวัดสตูลนี่แหละค่ะ ก็ทำไปได้นะคะประมาณ3ปีนะคะก็ค้นพบตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ชอบงานลักษณะที่เป็นงานประจำเลยนะคะที่พูดเนี่ยยาก็คือให้เกียรติทุกๆงานนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูถูกงานประจำด้วยนะคะแต่เนื่องจากว่าตอนที่ยาจบมาใหม่ปุ๊บเนี่ยยาแบบได้ทำติวเตอร์เป็นอาชีพเลยใช่ไหมคะแล้วก็เด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็คือเยอะมากนะคะซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อ15ปีที่แล้วอะค่ะยามีรายได้จากติวเตอร์อะค่ะ 30,000 บาทขั้นต่ำอะค่ะซึ่งเด็กจบใหม่นะคะทุกท่านลองคิดสภาพดูว่าเด็กจบใหม่ปุ๊บนะคะแล้วก็มาทำงานที่เป็นงานของตัวเองอะค่ะและรับรายได้ที่แบบมันเยอะมากๆนะคะณตอนนั้นนะคะแล้วก็ทำให้ยาเนี่ยมีการเปรียบเทียบอะค่ะว่าตอนที่ยาได้อยู่ที่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องเอาเวลาของเราทั้งหมดอะค่ะตื่นไปตั้งแต่ตี 5นะคะบางครั้งเนี่ยยังหัวรุ่งกว่านั้นอีกนะคะก็คือถ้าวันไหนที่มีเวรรถนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยแบบ ส่งลูกเรียนโรงเรียนเอกชนนะคะคุณครูเนี่ยก็จะน่าสงสารมากๆเลยนะคะเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยเหมือนโรงเรียนที่ยาไปสอนเนี่ยค่ะก็ต้องนั่งรถรับส่งเนี่ยไปรับเด็กๆนะคะแล้วก็กลับมาแล้วก็มาสอนนะคะแล้วก็ตอนสอนเสร็จตอนเย็นก็ต้องนั่งรถรับส่งเนี่ยไปส่งเด็กอีกนะคะ ทำแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆนะคะทำให้สิ่งที่ยาค้นพบคือหนึ่งเลยก็คือยาแบบไม่มีอิสระทางด้านเวลาเลยนะคะแล้วก็อันที่สองเลยก็คือยามาได้เปรียบเทียบในเรื่องของรายได้อะค่ะตอนที่ทำงานตัวเองเนี่ยยารับรายได้แบบเกิน 30,000 นะคะแต่พอมาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็เหลืออยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะทุกท่านคิดดูว่า จากแบบเราได้เงินเดือนเยอะแถมเรามาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเวลาเราก็แบบเหลือแบบให้ตัวเองน้อยนิดมากนะคะทำให้ตอนนั้นนะคะเด็กนักเรียนที่เรียนกับยาเนี่ยจาก60คนนะคะลดลงเหลือ6คนทุกท่านแบบหลายเท่ามากเลยนะคะแล้วก็มันก็เลยส่งผลให้เกิดการตัดสินใจนะคะครั้งใหญ่ของยาเลยก็คือยาเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะลาออกนะคะจากโรงเรียนนะคะแล้วก็ออกมาเปิดติวเตอร์อย่างเป็นทางการนะคะเมื่อปี57นะคะทีนี้พอ วิกฤตก็เข้ามานะคะเหมือนมันเล่นตลกเลยนะคะก็คือเราก็คิดว่าพอเราลาออกแล้วเนี่ยเฮ้ยชีวิตเราก็แบบคงจะแบบ มีอะไรดีๆเข้ามาค่ะแต่พอลาออกมาปุ๊บนะคะวิกฤตแรกที่ยาเจอเลยอะค่ะก็คือในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะเพราะว่าเราใช้แบบชีวิตที่แบบคุณครูอะค่ะก็คือทั้งสอนหนักหอบงานมาทำที่บ้านนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องตื่นตั้งแต่หัวรุ่งอะค่ะวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ยาเองเนี่ยด้วยความที่แบบทำติวเตอร์มาก่อนจบจากโรงเรียนมาเนี่ยยาก็สอนต่อเลยนะคะทั้ง7วันเสาร์อาทิตย์คือแบบไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็คือทำอยู่แบบนี้เรื่อยๆทำให้ยาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของ หลายๆอย่างมากเลยนะคะทำให้มีเพื่อนนะคะณตอนนั้นนะคะมีเพื่อนที่เขาเนี่ยเคยเป็นครูด้วยกันนะคะก็มาแนะนำนะคะให้ยาได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายอยู่ค่ายหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนที่ยาตัดสินใจเข้าไปนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าใครที่เคยทำเครือข่ายเนี่ยเคยตัดสินใจเหมือนยาไหมนะคะสิ่งที่ยาตัดสินใจเข้ามานะคะกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตอนแรกเลยก็คือยาเชื่อในคนที่เขามาแนะนำยานะคะคือเพื่อนยาคนเนี้ยเขาคือยาคิดอย่างเดียวเลยว่าสิ่งที่เขามาแนะนำเราคือหนึ่งเลยเขาอะหวังดีกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยาก็เลยรับโอกาสแต่การรับโอกาสของยาก็คือเราก็รับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองอะค่ะแต่พอดูแลสุขภาพเนี่ยกินไปกินมาค่ะผลลัพธ์ทางสุขภาพของยาดีขึ้นมากๆนะคะทำให้ยาเนี่ย คือในเว็บในหัวของยาเนี่ยหันมานึกย้อนไปถึงตอนที่ตัวเองอยู่ชั้นประถมอะค่ะ ก็ตอนที่ยาอยู่ชั้นประถมอะค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นชาวสวนนะคะทำสวนยางพารานะคะทำนานะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเลยเป็นคนขยันมากนะคะแต่เป็นคนที่แบบ มีวิถีชีวิตแบบคนทั่วไปเลยฐานะปานกลางนะคะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายค่ายหนึ่งนะคะซึ่งตอนนั้นยาก็ประมาณ9ขวบ10ขวบนะคะแล้วก็จะไปกับพ่อและแม่เนี่ยตลอดเลยนะคะเวลาพ่อกับแม่มีการไปประชุมที่ไหนเนี่ยแล้วสิ่งที่แบบมันเป็นความประทับใจที่มันฝังใจยาค่ะที่ทำให้ยาเติบโตขึ้นมาแล้วก็หลงรักธุรกิจเครือข่ายนะคะเพราะว่ายาเห็นภาพของพ่อกับแม่ค่ะที่ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจเครือข่ายนะคะท่านรับรายได้ที่แบบเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ยืนบรรยายนะคะอยู่ข้างหน้าเวทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพูด Why I Join นะคะเขียนแผนรายได้นะคะหรือว่าสาธิตสินค้านะคะซึ่งทำให้ยาเนี่ยเห็นภาพนั้นแล้วยารู้สึกเลยว่าเฮ้ยพ่อกับแม่เราอ่ะเป็นชาวสวนธรรมดาเลยอ่ะแต่ทำไมท่านแบบมีภาพที่แบบดูดีมากเลยเป็นคนที่แบบเก่งมากเลยคือมันเป็นภาพที่ฝังอยู่ในใจนะคะทีนี้วันที่ยาตัดสินใจเข้ามาลุยเต็มที่เนี่ย ยามีภาพจำแบบนั้นนะคะในวัยเด็กกับประกอบกับ บริษัทที่เพื่อนมาแนะนำนะคะก็คือยาได้เช็คแล้วว่าเป็นบริษัทที่ดีมากถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ยาก็ทำนะคะแล้วก็ยาก็เลยทำธุรกิจอยู่ค่ายนั้นนะคะต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำอยู่นะคะก็คือเป็นระยะเวลา8ปีด้วยกันนะคะและยาเองก็ประสบความสำเร็จนะคะเป็นผู้นำระดับสูงของธุรกิจค่ายนั้นด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่มีผลลัพธ์ให้กับยาเลยนะคะก็คือยาเป็นคนที่แบบเคยรับรายได้หลักแสนนะคะจากธุรกิจเครือข่ายนะคะแล้วก็เป็นคนที่ หลงรักนะคะใช้คำว่าหลงรักธุรกิจนี้เลยนะคะเพราะว่า จากการที่ยาได้เปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะคะที่เป็นลูกจ้างในโรงเรียนนะคะการที่ยาเปิดติวเตอร์นะคะทำงานของตัวเองนะคะแล้วก็การที่ยาเอาตัวเองเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายอะค่ะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่พัฒนาเราในทุกๆมิติเลยนะคะไม่ว่าในเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็บุคลิกภาพการพูดนะคะทุกสิ่งอย่างเนี่ยยารู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะทำให้ยาเนี่ยหลงรักนะคะแล้วก็มีใครบ้างคะที่รู้สึกเหมือนยานะคะยาเองเนี่ยเป็นคนที่ พอเข้ามาศึกษาในธุรกิจแนวนี้ค่ะถ้าเราเนี่ยศึกษาอย่างจริงๆจังๆอะค่ะเราจะเปลี่ยนจากคนแค่รู้จักอะค่ะมากลายเป็นคนรู้จริงนะคะจากนั้นเนี่ยมันทำให้มันมีคำนึงอะค่ะที่ผุดอยู่ในหัวยานะคะก็คือคำว่าคนที่แบบเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะค้นพบว่าคนในเนี่ยค่ะไม่อยากออกแต่คนนอกก็ไม่อยากเข้านั่นหมายถึงอะไรคะคนในเนี่ยถ้าเข้ามาศึกษาให้จริงๆจังๆเนี่ยเราจะรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกประทับใจกับงานงานนี้แต่คนข้างนอกอะค่ะที่เขาแบบมองมาคนละมุมกับเราเนี่ยเขาแค่ไม่เข้าใจเขาแค่ไม่รู้จักธุรกิจแนวนี้จริงๆนะคะเขาก็เลยไม่อยากเข้ามานะคะซึ่งทุกท่านที่เจอภาวะแบบนี้ที่ไปชวนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ตัดสินใจเข้ามานะคะอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะคะซึ่งเราจะต้องผ่านเรื่องพวกนี้ไปให้ได้นะคะแล้วทุกท่านก็จะรู้สึกแบบหลงรักธุรกิจเครือข่ายแบบยานะคะทีนี้น่ะผลลัพธ์มีอะไรบ้างที่ทำให้ยาได้มาจากธุรกิจเครือข่ายนะคะอันแรกเลยอะค่ะนอกจากยามีรายได้แต่หลักแสนนะคะแล้วก็รายได้ 60,000 70,000 เนี่ยเป็นเรื่องแบบธรรมดามากเลยนะคะถ้าใครเคยทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะคือจะรู้เลยว่ารายได้ลักษณะแบบเนี้ยมันดีมากนะคะแล้วมันตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างเลยยาก็เลยเป็นคนนึงอะค่ะที่สามารถซื้อบ้านซื้อรถนะคะโดยใช้ statement รายได้ของ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยซื้อนะคะไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะอะไรมันเป็นอะไรที่แบบมาเติมเต็มความฝันของเราได้นะคะแล้วก็ แต่ชีวิตของคนเราใช่ไหมคะมันก็มาเจอวิกฤตอีกระลอกหนึ่งนะคะยาเองเนี่ยก็คือใช้ชีวิตแบบทำธุรกิจเครือข่ายควบคู่กับเปิดติวเตอร์มาตลอดเลยนะคะจนมาถึงปี64ใช่ไหมคะก็คือปีที่แล้วช่วงเดือนเมษายนเนี่ยที่จังหวัดสตูลนะคะ ก็คือเจอพิษโควิดเนี่ยคือแบบครั้งใหญ่เลยนะคะของจังหวัดสตูลนะคะทำให้ตัวยาเองเนี่ย ก็คือไม่มีรายได้จากติวเตอร์เลยนะคะก็คือจากแบบหลักหมื่นหลักหลายหมื่นเนี่ยค่ะกลายเป็น0 บาทนะคะซึ่งเรามีภาระหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถที่เราก็ซื้อไว้ใช่ไหมคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีกจิปาถะเลยทำให้ยาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขวเหมือนกันนะคะแล้วก็ธุรกิจเครือข่ายค่ายเดิมที่ทำอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจมัน drop ลงเนี่ยก็ทำให้ยอดขายอะไรเนี่ยมันก็ซาซาลงไปนะคะทำให้ยาเองกับคุณพิเชษฐ์นะคะที่เป็นสามีเนี่ย ก็คุยกันนะคะแล้วก็ระหว่างที่คุยกันเนี่ยคุณพิเชษฐ์ก็บอกว่าเฮ้ยน้องน้องไปเรียนออนไลน์ดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือแบบแนะนำว่าให้ยาเนี่ยไปหาเรียนคอร์สออนไลน์นะคะเพื่อที่จะ ได้มาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจหรือไม่ก็ในเรื่องของงานติวเตอร์ของเราที่เราทำอยู่นะคะแต่สิ่งที่แบบยาปฏิเสธไปก็คือหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเราไปเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนคนทั่วไปอ่ะคือยาก็คิดว่ายาก็ไม่ได้เก่งเหมือนพิมรี่พายใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า low technology ก็ว่าได้นะคะคือเรียนเก่งแต่ไม่ชอบเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะปฏิเสธเทคโนโลยีนะคะก็คือโทรศัพท์เนี่ยมีไว้แค่โทรเข้าโทรออกแค่ไว้ คุยกับเพื่อนนะคะคือเอาไว้ติดต่ออย่างเดียวเลยอะค่ะไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกจาก search หาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องใช้เพราะว่าเป็นครูใช่ไหมคะแต่ถ้าให้แบบยาไปแบบ ให้เก่งเนี่ยก็คือไม่ใช่แล้วก็รู้สึกแบบเราไม่เก่งก็เลยแบบไม่เรียนรู้ด้วยนะคะก็คือ anti ค่อนข้างที่จะแบบปฏิเสธลักษณะของไอทีทั้งหลายนะคะแต่พอวันหนึ่งอะค่ะก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะคะมาที่บ้านนะคะท่านนั้นก็คือคุณอาเพนศรีแซ่ลิมนะคะซึ่งเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ยาได้เข้ามารู้จักกับแอปพลิเคชัน moomall นะคะวันนั้นนะคะคุณอาเพนศรีเนี่ยมาหายาที่บ้านนะคะด้วยธุระอื่นๆนะคะแต่สิ่งที่ยาเห็นนะคะยาสังเกตเห็นได้เนี่ยก็คืออาเพนศรีอะค่ะดูแบบมีออร่านะคะดูสดใสแววตาแบบมีพลังมากเลยนะคะทำให้ยาถามไปว่าอาไปทำอะไรมาคะทำไมแบบอาดูมีออร่าจังเลยก็คือเป็นคำถามที่แบบยาถามไปนะคะซึ่งสิ่งที่แบบอาตอบมาเนี่ยคืออาก็บอกว่า สงสัยเป็นเพราะคอลลาเจนที่อากินไปอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเป็นแค่ประโยคเดียวแต่ด้วยความที่เราคลุกคลีอยู่กับธุรกิจเครือข่ายนะคะยาก็แบบคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นของคอลลาเจนค่ายไหนค่ายหนึ่งสักค่ายหนึ่งแน่เลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบได้ถามต่อไปแต่ด้วยว่าคุณอาเนี่ยมีธุระนะคะก็เลยรีบนะคะรีบไปทำธุระนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้ส่งข้อมูลมาให้ยาเนี่ยศึกษาทีหลังนะคะซึ่งพยายามมาศึกษาเนี่ยก็พบว่าชื่อแอปพลิเคชันนะคะที่ขายบิงโกคอลลาเจนเนี่ยก็คือแอปพลิเคชัน moomall นะคะพอรู้แค่นั้นนะคะยาก็ทำการค้นหาเลยค่ะหาในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Google YouTube นะคะแล้วก็ไปเจอกับคลิปของบุคคลท่านหนึ่งนะคะก็คือ CEO ของเรานะคะก็คือคุณบุญชัย ลิ่มอติบูลนะคะที่เป็นรายการเจาะใจแล้วก็อีกหลายๆคลิปนะคะรวมถึงของโค้ชแม็กนะคะที่แบบ มาพูดนะคะในช่วง ที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะซึ่งทำให้ยารู้สึกว่าโอ้บริษัทนี้อะค่ะคนที่ก่อตั้งเนี่ย founder เนี่ยทั้งเก่งทั้งดีทั้งมีคุณธรรมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะคนที่มาทำธุรกิจเนี่ยมาคือแบบเหมือนโค้ชแม็กเนี่ยสิ่งที่ยาเห็นเลยคือแบบโค้ชแม็กเก่งเก่งมากเป็นแบบคนที่แบบ พูดจาทั้งข้อมูลทั้งอะไรคือยารู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาลุยเลยนะคะกับธุรกิจนี้นะคะแล้วก็วันนั้นก็เลยแบบคุยกันนะคะแล้วก็สมัครนะคะเข้ามาเป็น pacer นะคะในแอปพลิเคชัน moomall นะคะแล้วก็ห้องเรียนห้องแรกเลยที่ยาเข้ามาก็คือห้อง social commerce แบบที่ทุกท่านที่อยู่ในวันนี้เลยนะคะแล้วมาเจอกับอีกบุคคลหนึ่งก็คือดร.ต้นนะคะก็คือเป็นบุคคลแรกที่แบบยาได้ฟังในห้องนี้นะคะก็รู้สึกโอ้ขนาดด็อกเตอร์ให้ข้อมูลเราแบบมันมีอะไรที่แบบตื่นเต้นมากนะคะทำให้ยารู้สึกแบบยิ่งแบบเชื่อมั่นนะคะแล้วก็รวมกับข้อมูลที่เราไปหาเนี่ยก็คือมันพร้อมมากๆเลยที่จะลงมือทำนะคะแต่ด้วยความที่เราแบบคลุกคลีกับงานเครือข่ายอะค่ะเราก็รู้มาว่างานเครือข่ายเนี่ยมันก็จะมี หลายๆบริษัทมากเลยแต่มันจะถูกกฎหมายอยู่แค่ไม่กี่บริษัทนะคะต่อให้เรารู้ว่าที่เนี่ยมันถูกกฎหมายแต่ก็ยังไม่ได้มั่นใจไม่ได้เชื่อมั่น 100% นะคะทำให้ยาเนี่ยเข้ามาศึกษาอยู่เป็นระยะเวลา2เดือนนะคะสมัครแล้วเนี่ยก็เข้ามาศึกษานะคะแล้วก็บุคคลท่านแรกนะคะที่ได้รับลิงก์นะคะจากการเป็นสมาชิกนะคะของทีมงานของยาเนี่ยก็คือคุณแม่นะคะเหตุผลที่ยาตัดสินใจให้คุณแม่เข้ามาเนี่ยก็คือยาต้องการที่จะเทสนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้นะคะแล้วก็เหตุผลที่สำคัญมากๆเลยก็คือท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ยารักมากๆนะคะแล้วก็อยากให้ อยากทำธุรกิจเนี้ยตอบแทนตอบโจทย์คนที่เรารักอะค่ะเพื่อที่จะให้ท่านรับโอกาสดีๆโอกาสนี้ไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่แบบให้คุณแม่นะคะเป็นบุคคลท่านแรกที่ได้ริ้งทองคำของแอปพลิเคชัน moomall ต่อจากยานะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเข้ามาศึกษาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องของโค้ชเม่นนะคะซึ่งเป็นคนที่แบบสอนเราแบบทุกคนเลยนะคะให้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน moomall นะคะแล้วก็บุคคลอีกท่านหนึ่งก็คือโค้ชโอนะคะคุณชรินทร์วัฒน์เนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นคนที่แบบยาเข้าไปแบบเรียนแผนนะคะที่แบบบริษัทจัดให้เนี่ยก็คือโค้ชโอก็คือบรรยายแผนเรียนอยู่แบบ2สัปดาห์เต็มๆอะค่ะทำให้ยารู้สึกแบบธุรกิจนี้แหละเราสามารถที่จะฝากชีวิตได้ธุรกิจนี้แหละเราสามารถที่จะตัดสินใจประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะทำมันสำเร็จได้ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันดีมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ยาประทับใจมากๆเลยแล้วก็ต้องไม่พูดไม่ได้เลยนะคะก็คือทีมนะคะที่คอยดูแลนะคะตั้งแต่คุณอาเพนศรีแซ่ลิมนะคะน้ามีนานะคะคุณอามีนาหนุนอนันต์นะคะบังเอ็มคุณธนทัศน์ใบหลีนะคะบังมีนนะคะร้อยตำรวจตรี นิธิธเนศพุทธิธาดานะคะตลอดจนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นโค้ชหญิงโค้ชโอนะคะที่ยืนหยัดแล้วก็ส่งต่อโอกาสดีๆจนมาถึงยานะคะขอหัวใจรัวๆนะคะเพื่อขอบคุณอัพโค้ชนะคะที่คอยดูแลนะคะคอยสั่งสอนคอยส่งต่อโอกาสดีๆมาจนถึงยาวันนี้นะคะแล้วก็พอยาเข้ามาค่ะสิ่งที่ยามุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะคะก็คือยาเนี่ยอยากที่จะส่งต่อแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ไปให้ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะและมีคำพูดหนึ่งค่ะจากผู้แนะนำยาก็คือคุณอาเพ็ญศรีพูดไว้ว่า ธุรกิจ moomall ค่ะหรือว่าแอปพลิเคชัน moomall เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ถ้าใครเข้ามาศึกษาค่ะมันไม่มีใครเลยอ่ะที่แบบ จะปฏิเสธอะค่ะคือยารู้สึกแบบ คำพูดของอาเพ็ญศรีในวันนั้นนะคะมันทำให้ยารู้สึกว่าจริงด้วยคือยารู้สึกเลยว่าถ้าใครเข้ามาศึกษาให้เข้าใจให้รู้จริงอะค่ะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่ทำ moomall ค่ะก็เลยทำให้ยาแบบตั้งใจนะคะแล้วก็ตัดสินใจแบบประสบความสำเร็จกับ moomall นะคะแล้วก็วันนี้นะคะก่อนจบอะค่ะยาก็อยากที่จะฝากไว้ว่าทำไมยาเป็นคนที่แบบ เจอกับทุกอย่างอะค่ะมีวิกฤตอะไรเข้ามานะคะแล้วก็เคยรับรายได้ที่แบบเยอะมากๆตั้งแต่ในวัยที่แบบเป็นนักศึกษาจบใหม่แล้วก็มีวิกฤตต่างๆเข้ามาในชีวิตหลายด้านนอกเหนือจากสุขภาพแล้วก็เรื่องการเงินหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็คือเจอมาหมดเลยแต่สิ่งที่มันยึดยาไว้อะค่ะเพราะว่ายาใช้หลักก็คืออันแรกเลยคือความเชื่อค่ะคือยาเป็นคนที่แบบมีความเชื่อที่แบบเยอะมากๆแล้วก็เข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะคะสิ่งที่แบบที่อื่นเขาไม่สอนเราเนี่ยค่ะก็คือเขาเนี่ยสร้างความเชื่อให้กับเราอะค่ะทำให้เรารู้สึกทั้งเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เรารู้สึกเชื่อในตัวเราว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร ต่างๆ ทุกสิ่งอย่างมันสามารถที่จะเกิดขึ้นจากตัวเราเองอะค่ะ แล้วก็การที่เราจะมีความเชื่อเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการที่เรามีความรู้นะคะ เหมือนที่วันนี้นะคะ ที่ทุกท่านนะคะ พาตัวเองนะคะ เข้ามาในห้องประชุมแบบเนี้ยคือทุกท่านเนี่ยก็มารับความรู้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยคือเป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ ความรู้มันก็จะทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น ส่วนความเชื่อนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เกิดการ action เกิดการลงมือทำอะค่ะ แล้วเราจะมีผลลัพธ์ที่มันยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ผลลัพธ์นั้นแหละมันสามารถที่จะปลดล็อกความฝันของเราได้นะคะ unlock your dream ได้เหมือนกับสโลแกนของแอปพลิเคชันเราเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจนี้นะคะ แต่เราปราศจากความรักนะคะ ที่รักแม้กระทั่งตัวเราเองแล้วก็ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ หรือถ้าเราประสบความสำเร็จอะค่ะ มันก็จะประสบความสำเร็จแบบแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะยาก็ ขอบคุณนะคะที่เปิดโอกาสให้ยาได้มาแบ่งปันนะคะ เรื่องราวของยานะคะ แล้วก็มาแบ่งปันว่ายามารู้จักกับแอปพลิเคชัน moomall ได้ยังไงนะคะยาเชื่อนะคะว่าทุกท่านนะคะที่อยู่ณตรงนี้นะคะที่กำลังฟังยาอยู่นะคะ เรามีความเชื่อเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับแอปพลิเคชัน moomall นะคะ ทุกคนทำได้นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเจอกันที่ M20 ค่ะ คืนไมค์ให้โค้ชเมนนี่ค่ะ
ขอบคุณ